อันนี้เป็นคำที่ไม่ตรงกันแต่เป็นคำพ้องเสียง
โอ้ยเกลียด
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs> ก็ตอบถูก
อะไรวะ
ไม่เข้าใจ
พี่พี่พี่ก็รู้พี่ก็รู้พี่รู้ <chuckles>
ไฟฉาย
ใช่ไหมเจ๊
ปวดหัว
คือแต่ละเส้นที่มันออกมามันช้ามากอะมันจะถึงครึ่งอยู่แล้วเนี่ยฮะ
เออ
เออพี่พี่เป็นคนที่แบบต้องวาดอย่างอื่นก่อนคีย์หลักอะ
เอาก็เนี่ยคีย์หลักกันเนี่ย
ชาวสวนยางพารา
อะไรเหมา อะไรเอา เหยา
อ๋อ
ยอม
เขา เหลา
ไม่มี
เฮ้ย
เหลา
ใครตอบถูกเลย
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้
โอ้โห
โอ้โฮ
แล้วใครเขาจะไปรู้ว่าพี่กิจเลือกมาเนี่ย
อีกอันหนึ่งมันเขียนว่าไกด์
โอ้
คนฝึกปลาโลมา
ปลาโลมาบ้านแก
เอาเครื่องบินตก
คนทำ
บินตกเหรอ
เครื่อง
นักเครื่องบินตก
บิน ตก
อะไรวะ
แดกแดกชาไหมคะ
เฮ้ย
เอ้ยแล้วมันจะตกทำไมล่ะเครื่องอ่ะ
ไม่สอดเฉวียนไง ผมไม่ได้วาดตกผมวาดอย่างนี้นี่ก้อนเมฆ
พิมพ์ผิดว่ะ
วาดเอียง
พี่
มันมันมันพิมพ์ยังไงอะ
ดูยังไงก็เครื่องบินตก
โอ้ แอร์โฮสเตส
ถ้าเกิดพิมพ์ถูกมันจะบล็อก
เออ
แอร์
ข้อความ
บ้าไปแล้ว
โฮสเตส
อ๋อผมรอผมคาดหวังในรูปสบิงนะ
เฮ้ย
ผมกด report เลย
<laughs>
แกคาดหวังใช่ปะ
ไม่น่าจะคาดหวังละ
ได้ถ้าแกคาดหวังแล้วก็ ได้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เบคอนแล้วแหละกูว่า
อันนี้เป็นคำที่ไม่ตรงกันแต่เป็นคำพ้องเสียง
โอ้ยเกลียด
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อืม ไม่น่าคาดหวังเท่าไหร่
มันครึ่งหนึ่งแล้วนะยังไม่รู้เลย จ๋อม
<laughs> จอม
<laughs> ก็ตอบถูก
อะไรวะ
ไม่เข้าใจ
พี่พี่พี่ก็รู้พี่ก็รู้พี่รู้ <chuckles>
อะไรวะ
ฉอม ไม่ใช่จ๋อมก็เป็นฉอมอะ
ชักชักว่าวเหรอไม่ใช่ดิ
อ้า
ไม่ใช
นี่คือภูเขา
่
มีคนกระโดดลงมาพร้อมกับเชือกเส้นหนึ่งแล้วก็อ้า
อะไรวะ
เขาคือนักอะไร
<laughs>
เชื่อมันดึงดึงด้วยเชื่อมันดึงดึงด้วย
เขาคือนักอะไร นักบอล
หนักอะไรวะ
ถูกต้องมะม่วงดองถูกต้อง
อะไรวะ
โอ้โห
โอ๊ยบัญชี
โอ้
หนูโคตรเศร้าเลยทำไมหนูต้องเล่นอะไรแบบนี้
โคตรเศร้า เศร้าชิบหาย
ปวดหัวจริง
โคตรเศร้าเลยพี่
อะไรวะเนี่ย
นักบัญชี
ไม่มีใครด่ามันได้ยังไง
แกไม่เคยดูหรอรายการแบบที่เขาแบบใบ้คำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เคยดูแต่เมื่อกี้ทุเรศไป
ไม่มีเขาโครง
ก็แกบอกว่าแกคาดหวังอ่ะ
ไม่อย่าพูดนะพี่ไม้อย่าพูดอีก
นักหลับตา
<chuckles> อะไรนะ หมอลำ
<laughs> หมอ
เฮ้ย
อ่ะอ่า
อ้าว
เอา
ผมน่ะตีตื้น ผมตีตื้น
น่า
อะไรอ่ะ
ขอหนึ่งท่อน
บอกว่าอย่าเข้ามาลำ ว่าอย่าเข้ามาลำไม่รู้มาลำนะเขารำแบบไหนเออ
โอ้
อันนี้เป็นเส้นนี้นะ อันนี้ อันนี้เป็น
ยังมีเวลามานั่งเปลี่ยนสีอีก
นี่แน่เลยเจ้าหน้าที่ป่าไม้
หือ
อ่ะ อันนี้คือคำใบ้แรกนะ คือเป็นแบบนี้เลย
อะไรวะน่ะ
แต่คำใบ้ที่สองก็คือแบบนี้
อะไรวะโพไซดอนเหรอ
อืม
อะไรอ่ะ
นี่มันง่ายมาก
<laughs>
เอ้ยมันง่ายมากเลยพวกเองเป็นอะไร โอ้ย โอ้ยเหนื่อยจังเลยเหนื่อยน้ำตาเป็นสายเลือดแล้วเนี่ย
โอ้โห เลือดไหล
โอ้ยกูสอยมะม่วงอยู่นั่นแหละมะม่วงอะมะม่วงแล้ว
นักสุดใจ
มะม่วง
สอย
ตัก
บ้านแก
มะม่วง
เหนื่อย
มันเชอเลย
แล้ว
โอ้
อาชีพงงไปหมดแล้ว
โอ้อะไรเนี่ย
นี่อะไร
ปาไปครึ่งหนึ่งแล้วปากเพิ่งมา
อืม มันใส่ลิปสติกด้วย
คน
ช่างปลูกผมแล้วกัน
มีคนที่นี่
ที่ไหน
เออ เออ
อืม
โอ้ย
มันเป็นอาชีพ อาชีพหนึ่งที่
ที่จริงที่จริงปากไม่น่าไม่น่าทาอย่างงี้นะ
อ้าวเหรอ เออ หน้ามันจะแบบ
อืม
ขาวขาว
โอ้
อ่า
ขาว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 ๆ หน้าขาวขาวหน้าขาว
<laughs> เริ่ม เริ่มเละ
อะไร อ่ะ
แกอิชาเหรอพี่ว่า หนูหนูดูว่ามันหนู
โอ้ปวดหัว ปวดหัว
พี่บอกหน้าขาวหนูไปงิ้วเลย อืม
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 นี่เลย
เอ้าถูกได้ไงวะ
ๆอุ้ย
คนมันเทพอะนะ
แกลอกคำตอบฉันละสิ
อัน
ฉันไม่มีทางลอกคำตอบใครเด็ดขาดฉันพิมพ์คนแรกค่ะค่ะ
นัก
โอ้โห
นักกายกรรมที่น่าเศร้า
เศร้าจัด
คือผม วาดหัวไม่ถึงแล้วไง <chuckles>
เมื่อไหร่จะถึงเขาอะอยากวาดแล้ว
อืม
ถึงพี่ปวดหัวทุกที
แกนแกน ต้องใส่
ของฉันมันเป็นคะแนนฟรีไง
อืมฟรีเลย
แต่พี่กิตนี่รวมจิตวิญญาณ
อืม <coughs>
นักตาตี่
อันนี้ของต้นไม้อันนี้ต้นไม้วาดอะไรเนี่ย
อืม
กล้วยบวชชี
อะ อะไรวะน่า
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ปีศาจ
สองหัวเหรอ อะไรวะน่า
ขายของไงขายของอ่ะมึงรู้จักขายของเหรอ
อืม
ขายอะไร
อืม
ฮะเป็นเม็ดอ่ะเป็นเม็ดอ่ะ
อ๋อ
อ่า
อืม
โถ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 
อะไรวะ
นี่
ใช่ไหม
เฮ้ย
อะไรวะ
เป็นขวดก็เม
ฉันสะกดไม่เป็นน่ะ
เป็น
สะกดยาก
Google Google เพจ Google
อ่ะหนูใบ้ให้หนึ่งตัวตัวแรก
ไม่ต้องใบ้อะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เอ้ย
ฮ่า
กระโดดเอ้ย
ผมแป้งวาดนี่ไม่น่าคาดหวังละ
กดข้ามไปเลย
กดข้ามได้ไหมรีรี
report report
report ก่อนเลย report ก่อน
อันนี้ฉันบอกเลยว่าฉันจะใบ้แบบไม่ใช่อาชีพ
เออ
ฉันจะวาดในสิ่งที่มันไม่ใช่อาชีพนั้น
แล้วมันจะรู้ได้ไงยังไง
เออเราจะวัด
ตอบได้วะ
วัดบือ
คืออะไร
แกดูให้ดีๆว่าผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่
เหมือนว่าตามใจ
คนขายหมู
อ่า
อ่า
เขาคือนักอะไร
อะไรวะ
อะไรวะ
นี่คือ ช่วงทำให้เพื่อนเลิกคบ
นักกินเห็บ อะไรวะ
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เขากำลังกินสิ่งใดอยู่
จุด เห็บ เม็ดก๋วยจี
เขาคือนักอะไร
อะไรวะ
เออ
ไม่เข้าใจโว้ย
ไม่รู้เรื่องเลยนิ้ว
คำใบ้
ไม่นอน นา
มันต้องมีคนตอบได้สักคนสิ
นึกอยู่นึกอยู่
อะไรอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
นา
นี่คือชนิดของสิ่งที่เขากินอยู่ จะเป็นรวงๆแบบนี้ รวงๆ
อืม
รวงๆ เกษตรกรจะต้องมา
โอ้โห
เฮ้ย ถูก
โอ้ได้ไงวะ
โอ้โห โอ้โห
ไม่รู้เรื่อง
โอเค
โอ้โหนักข่าว
โอ๊ย
นักข่าวเลยนะ
โอ้ยปวดหัว
ยอมแพ้
ผมบอกแล้วว่า ข้อของผมนั้นเป็นข้อที่ยากสุดหิน
นาข้าว
แจงขอ แจงขอเอาให้มันง่ายๆมาเหอะ
เออ
อืม <chuckles> ทุกคนพร้อมใจกันอืม
ยิ้ม
<chuckles> กล้วยบวชชี
คือแบบปวดหัวมากอะ
ปวดหัวจัดจัด
อ่านมันอะ
ไม่จุดระเบิดเหรอ
นัก อ๋อนักวางระเบิด
เฮ้ย
อืม
อืมหมอก็ไม่ใช่ คืออะไร
ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นผีหรือเปล่าคะ ไม่มีขา
อืม
เออ
ต้องหาให้
นักบัลเล่ต์
เอ้ย
โอ้โหบัลเล่อะไร
นักบัลเล่ต์
บัลเล่มาก
นักน้ำลายย้อย
อุ้ยถูกเลยอะ
เฮ้ย
พิมพ์ช้าไปหน่อย
องคุลิมาน
คือ
วาดสัญลักษณ์ด้วยวาดสัญลักษณ์สัญลักษณ์ด้วย
ขอโทษนะ ขอโทษนะ ไอไอที่เป็นรวงๆอ่ะ ตอนแรกนึกว่า คอลเซ็นเตอร์
นึกว่าองคุลิบาลมีนิ้วห้อยคอ
อะไรวะเนี่ย
ซากุระโยซากุระโยรู้จักไหม
โอ้ยจะวาดผีแล้วเชียว
โอ้โหวาดหน้ามาซะอลังการ ลงมาเป็นขี้กา
อืม <laughs>
นะ
อะไรใส่เสื้อด้วยเหรอ เฮ้ย
อะไรน่ะ
อะไรอ่ะแล้วทำไมกางเกงไม่มีใส่เป็นกล่องวะนะ
อ๋อ อ้าว
เออ
ไม่ใช่อะ
เอ้า ถูกเฉย
อะไรอ่ะ
นะ
อืม
โอ้
เฮ้ย เอ ห้า ว่ะเฮ้ย
เร็วพี่แป้งเหลือพี่แป้งอะเร็ว
เหลือซีบิงกันเนี่ย อะไรง่ายๆนี่ตอบไม่ถูกได้ไงวะเออ
อะไร
คือมันเหมือนนักมวยมากกว่าแก
อืม ยัง
ๆ
เฮ้ย
อะไรน่ะ
โอ้โหง่ายจัดจัด
โคตรง่ายเลย
บอกเลย
อะไรเนี่ย
หลับตาก็ตอบได้เลย
เออ
ถ้าตอบไม่ได้นี่ก็คือแบบ
easy อะ
เนี่ยมีสามนิ้วด้วย
คนปลูกกระบองเพชร
เดี๋ยวสปอร์ตแอกก็แหละ
แก ฉันนึกว่านักวิ่งอ่ะแบบ
<laughs>
เหมือนเอาคบไฟไปจุดอ่ะ ฉันปอเต็กตึงก่อนเลยแก
อ้าวไม่ใช่เหรอพิมพ์ไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
อ่า
นี่แน่
อืม
ๆคนขายรถมือสอง
โอ้โห ฉันนึกว่าแบบอุบัติเหตุอะไรงี้
คือปกติอะคนมันก็ต้องบุดเข้าไปข้างใต้ใช่ปะนี่คือความรถแล้วให้คนขึ้นไป
เออนี่
ความ
รถ
ความเอา
ไม่หงายท้องดูแล้วขึ้นเลยอ่ะ
ห้ามรถอ่ะ
มาแก
โอ้
ไปกิน
โอ
โห้เล่นเกมนี้ทัชชี่พูดน้อยเลยเป็นไงนะ
เออ
ปวดหัว
แม่งเครียดเลย
ปวดหัวอีกรอบหนึ่งเนี่ย
เท่าไหร่วะจะร้อยห้าสิบแต้มปะ
เครียด อืม อันนี้อะไรแก
เฮ้ยงู
ทำไมมันวัวตู้กันนะ
เดี๋ยวบอกว่าซิ่งทำไมวะนะ
<laughs> ขายนม
เออ
ช็อกโกแลต เด็กเลี้ยงแกะได้ไงอ่ะพี่อาชี
คือ
อืม
งัว
เด็กเลี้ยงหมู
งัวเงีย
อันนี้อ๋ออันนี้คือพี่แป้งวาดทุกคนไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดดีกว่าคือไม่ต้องตอบดีกว่าหันไปสักห้าทีค่อยมาอ่านว่าอะ
เออ เออ วัวบวกคนเท่ากับ
ทำไมทำไมมีปานดำด้วยวะ
แปะ
ทันจิโร่เหรอ
<chuckles>
อะไรวะ
เฮ้ย
มันจะหมดเวลาอยู่แล้วอะ
พี่ขอตัวใบ้คำใบ้หน่อยคำใบ้หน่อยข้างบนอ่ะ
เปลอะ
โอ้โห
โห
อะไรอ่ะ
ตัวนี้คือตัวอะไรครับ ตัวนี้คือตัวอะไร โค ถูกต้องครับ โคกับอะไรครับ เด็กคนนี้เปอะมาก มันคือเป็นอาการอะไรครับ โค
โคเลอะ
<chuckles>
แวะ
โคเละ โคเละ
โค
โคลอน
โคลอน
โค
ไร
โค
อะไร
วะ
ศกไงล่ะ
อ่ะ
โคศก โคศก
โอ๊
โอ
โอ
ย้
ย
ก็สกปรกไง โคสกปรก
โอ๊ยปวดหัว
โอ๊ย
โอ๊ย
ไม่น่าเล่นเลยกู นอนดีกว่า
ก็บอกแล้วว่าฉันเป็นข้อ
<laughs>
ฉันเป็นข้อแบบว่าไม่ให้ทุกคนได้คะแนน
ตายแล้วจบตา
แกก็ไม่ได้
คน
นี้แยก
เหมือนกัน
ที่มีไอ
ย้ายแล้ว
คิว หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นถึงจะสามารถตอบได้
ข้อศอกอะเอาผมกำลังเอา
โถเอ้ย โถเอ้ย โถเอ้ย
คุณรีบจังเลย
ช่างไม้อะ ช่างไม้
ซี
เขา
ผมไม่
บิงข้อง่ายๆเนี่ยคุณช้าอย่างเงี้ยนะ
สร้างเขาสร้างอันนี้ยังไง
คุณรู้ไหมตอนแรกผมต้องมองเป็นกีตาร์เลย
เย้
ขอบคุณนะฮะ ที่ทำให้ผมรู้ว่าชีวิตนี้มีคนวาดรูปได้ยอด
สุดยอดมากน่าจะต้องน่าจะต้องพักสักพักนึงอะตอนนี้รู้สึกปวดหัวมากนะคะ
มีคนที่คิดแหวก
อ้าว
เจอกันบ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้ว
ปวดหัวเกิน
<laughs>